สวัสดีครับ วันนี้ครับผม มาจากเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับรีวิวนะครับ การใช้งานของมีดขอนะครับ หัวนี่เป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นเหล็กแหนบตีอย่างดีนะครับสันมีดจะหนาอยู่ที่ 4-5 มิลนะ เราจะมาดูความคมกันนะครับ นี่ครับ ด้ามนะครับ เป็นแป๊บซิงค์นะครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับ ก็เมื่อกี้เราได้ลองหวดไปแป๊บนึงแล้วนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้นเพจนะครับ เราจะลองหวดกิ่งไม้กันดูเขาจะหวดเข้าหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ตามมาเลยครับ นี่คือกิ่งกระถินนะครับ
อืม
นี่คือกิ่งกระถินนะครับ จะลำบากนิดนึงนะครับที่อยู่ในป่านะครับ นี่คือกิ่งกระถินนะครับ เล็กๆน้อยๆฟันได้นะ ใหญ่ๆก็ฟันได้ครับผม นี่ดูใหญ่ๆนะครับ นี่ครับผม ก็ ฟันได้นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับผมความคมของมีดนะครับ นี่ครับ
อุ้ย
ก็แค่นี้ครับ ก็จบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ